สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะและท่านเกิดในลัคนาพฤษภท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะมีข่าวดีๆด้านใดเข้ามาบ้างหากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่นั้นท่านจะได้มาหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าดีขึ้นค่ะงานราบรื่นขึ้นนะคะผลงานโดดเด่นคนชื่นชมและจับจ้องคนจะพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆเพิ่มมากขึ้น หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามท่านจะแก้ไขได้ไวกว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านปัญญาเปิดไอเดียดีแต่ว่ายังคงเหนื่อยกับการทำงานเพราะว่างานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะภาระที่เกี่ยวกับงานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นต้องทำงานล่วงเวลาวันหยุดไม่ได้หยุดทำนั่นทำนี่ตลอดทั้งวันหรือสำหรับบางท่านก็ต้องหอบงานกลับไปทำต่อที่บ้านและจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะจะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องเดินทางเป็นระยะระยะท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากจะไปบางท่านต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปมีดวงได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาและมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นไม่ได้ทำเป็นประจำ หรือไม่ค่อยถนัดและคุ้นชินมากนักคนรอบข้างจะเรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้นค่ะบางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำสำหรับท่านใดที่มีความรู้หลากหลายอย่างนะคะและรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนั่นเองค่ะเดือนนี้คนจะให้การช่วยเหลือท่านดีนะคะหากติดขัดมีปัญหาให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือค่ะสำหรับบางเรื่องอย่าเหนื่อยคนเดียวหรืออย่าคิดคนเดียวให้ท่านหาคนช่วยท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครได้ให้ท่านรีบเอ่ยปากและหากท่านมีโอกาสได้เข้ามารับฟังคลิปนะคะหากท่านนั้นมีงานในมือ อย่าได้ชะล่าใจอย่าได้ประมาทการทำงานให้ท่านเร่งเคลียร์งานให้จบโดยเฉพาะงานที่สำคัญมากๆเพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์งานของท่านยุ่งมากงานเพิ่มขึ้นชัดเจนเวลาในการทำงานก็จะลดลง จะมีการงานบางงานที่เข้ามาก็จะมีการกำหนดเวลาในการทำที่ชัดเจนท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาและงานด่วนบางครั้งท่านเองก็ตั้งตัวแทบไม่ทันนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะคลุกอยู่แต่กับงานค่ะและที่สำคัญจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานที่ท่านกำลังทำอยู่คนเห็นคุณค่าผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นช่วงที่ท่านยิ่งเหนื่อยยิ่งดีนะคะยิ่งทำยิ่งได้ท่านจะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีหรือว่าทำฟรีอย่างแน่นอนค่ะช่วงนี้โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาตัวท่านนะคะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มคนสนใจจะมีคนเข้ามาให้โอกาสนำงานหรือว่านำข้อเสนอดีๆมาหยิบยื่นให้ ช่วงนี้หากมีอะไรเข้ามาอย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะเพราะว่าดวงด้านการงานของท่านดีขึ้นท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามาแน่นอนค่ะแต่ว่าจะเป็น จะมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะคะท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นและบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านในวันข้างหน้าหากท่านใดที่ทำมาค้าขายท่านจะขายดีนะคะเพราะว่าท่านมีดวงได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นและจะเป็นลูกค้าประจำเป็นลูกค้าที่ช่วยเหลืออุดหนุนท่านดีในภายภาคหน้าแต่อย่าขายแบบเดิมๆก็พอค่ะให้ท่านมองหาไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะสำหรับการขายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ช่วงนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านมีเสน่ห์ คนเมตตานิยมชมชอบลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้านะคะสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำเหนื่อยหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นึกถึงและจะเรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้นเป็นช่วงที่ภาระด้านการทำงานของท่านเพิ่มขึ้นงานให้โชคให้ลาภนะคะชาวราศีพฤษภขอเพียงท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำท่านจะทำสำเร็จในที่สุดค่ะหากอยากจะทำอะไรก็ตามให้ท่านลงมือทำเลยนะคะอย่ามัวแต่รอจังหวะและโอกาส และที่สำคัญคนรอบข้างบางคนในช่วงเดือนนี้จะทำท่านอึดอัดหงุดหงิดลำบากใจระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดระมัดระวังเอกสารผิดพลาดหลุดตกหล่นฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุมจะพูดคุยใดๆก็ตามขอให้ท่านพูดคุยให้ชัดเจนระมัดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดอย่าไว้ใจคนอื่น มากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นง่ายๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะต้องมีเอกสารมีพยานรู้เห็นทุกครั้งนะคะจะเซ็นหนังสือสัญญาที่สำคัญสำคัญก็ต้องอ่านให้ดีๆค่ะเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นโดยภาพรวมการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่บอกเลยนะคะว่าเหนื่อยมากระวังคนเข้าใจผิดระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานเขาพยายามหาทางกลั่นแกล้งเลื่อยขาเก้าอี้และยุยงคนอื่นให้เกลียดชังท่านช่วงระยะเวลานี้อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาดนะคะระมัดระวังทำงานหลุดตกหล่นขอให้ท่านมีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่แย่อย่างที่ท่านนั้นกำลังเครียดอยู่นะคะ เพราะว่าท่านมีดวงได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะ ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่ได้รับเป็นประจำไม่ใช่เงินเดือน แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ เงินที่ท่านจะได้ในช่วงเดือนนี้นั้น หลักๆมักจะมาจากงานมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง เรียกได้ว่าเงินจะมาจากหยาดเหงื่อแรงกาย รายรับของท่านเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขาย รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆ เป็นเดือนที่รายรับของท่านเพิ่มขึ้น บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ มีคนใช้ไหว้วาน และให้เงินท่านเป็นค่าตอบแทน มีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงิน หรือสำหรับบางท่านจะมีคนช่วยเหลือท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จค่ะ บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จ หรือเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินสำเร็จนะคะ หากท่านนั้นเงินกำลังจะขาดมือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ให้ท่านสังเกตดูนะคะ จะมีเหตุการณ์ในท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ตัวท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายตนจนได้ เงินจะไม่มีคำว่าทางตัน จะมีทางแก้ทางออกให้ท่านเสมอ การเงินยังไงท่านก็รอดค่ะ แต่จะมีบางช่วงนะคะที่รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูง เอาละค่ะฟังรายรับของท่านไปแล้ว ทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ รายจ่ายของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นค่ะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านกับบุคคลรอบข้าง มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านถูกใจ และเป็นสิ่งของจำเป็นที่ท่านอยากจะได้ เป็นช่วงที่ท่านจะมีเงินใช้จ่ายหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากตั้งใจที่จะไปไหนท่านก็จะได้ไปนะคะ มีดวงหมดเงินไปกับการเดินทาง จะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างเข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหาย สูญหายหาไม่เจอ จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น แต่จะเป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถบริหารจัดการได้นะคะ เอาอยู่ค่ะสำหรับรายจ่ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ช่วงนี้การเงินของท่านนับว่าดีขึ้น แต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีพฤษภนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านนั้นไม่สมควรจะเสียนั่นเองค่ะ ให้มีสติในการรับฟังอย่างหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อนขี้สงสารนะคะ หากจำเป็นที่จะต้องโอนเงินให้กับใครหรือจะโอนเงินให้ใครก็ตาม ดูให้ดีๆค่ะ เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยกดโอน คิดทบทวนให้ละเอียดแล้วค่อยกดโอน ระวังจะโอนให้มิจฉาชีพ ห้ามโลภมาก อย่าเห็นแก่ของถูก ระวังจะได้สินค้าไม่ตรงปก และห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาดนะคะ แต่หากท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จำเป็นที่จะต้องให้กู้ยืม ท่านก็ต้องทำหนังสือสัญญาทุกครั้ง หรือไม่ก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันทุกครั้ง อย่าใจใหญ่ขี้สงสาร อย่าใจใหญ่ใจนักเลงค่ะ เงินทองของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใคร ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือว่า วุ่นใจในภายหลังนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะคะ มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่านอยู่ มีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบ ให้ท่านระมัดระวังค่ะ ให้มีสติที่สำคัญรายจ่ายของท่านยังคงสูง ให้ท่านสงสารตัวท่านเองก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าท่านจะได้เงินเข้ามือมานั่นเองค่ะ ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น ให้ท่านเป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกิน เหลือใช้และเหลือเก็บ สวัสดีค่ะ